โอ้โห เจอเจ๊ใหญ่วะ โอเคปาดโลเป็นที่เรียบร้อยแก้หน่อยเฮ้ย
เรามีก็ต้องมีลง แล้วก็ลง
ก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง อ้าวแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชร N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  วันนี้เราจะมาเล่นนักล่าค่าหัวกันนะทุกคน เห็นแต่มี FC หลายคนขอมากันเยอะนะว่าพี่ฮีโร่เพชรเมื่อไหร่พี่อยากกลับมาเล่นนักล่าค่าหัว ตัวมาก่อนที่แบบผมเล่นบ่อยอยู่นะ แต่ตอนนี้ มีแบบตัวใหม่ๆเข้ามาไง การเวลาเลยหมุนเปลี่ยนและจุดจริงยังเหมือนเดิม แม้การเวลาจะหมุนเปลี่ยน แต่สิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมร้องวนอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคมาวันนี้นักล่าค่าหัว มีบัตรอยู่ใบเดียวไว้นะ ผมคิดว่าเป็นไม่น่ายากนะ เพราะสถิติของผม ในการเอาบัตรไป มันได้เป็นแน่นอน หรือเปล่า โอเคเข้ามาแล้ว
มีคนเล่นสองเครื่องว่ะ
โอ้โห เห็นชื่อเลยวะ ตอนนี้เด็กๆปิดเทอมกันหรือยังนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
จบเลย
ออกดีกว่าวะเล่นไม่ไหวแน่ <laughs> ออกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ยินเสียงแล้วน่าจะตึงนะดู น่าจะเล่นไม่ไหว โอเคมา กดกันอีกสักเกมหนึ่ง ตึมตึดึมตึดึม โลมาก็คือโลมาใช้ได้ โอ้โหแล้วเราจะเล่นไหวแล้วเนี่ย ดูส้มดิ นี่ดูท่าดูท่าด้วย ผมก็มีเหมือนกันเนี่ยทำเป็นโชว์ นี่ดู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 สเต็ปผมก็ดีกว่าเยอะ ตึมตื้อดึมตื้อดึมตื้อดึม ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่านะ โอ้สีเขียวมีอันนี้ด้วยคล้ายๆเทวดา ตึมตื้อดึมเอามัดเอาตัวอื่นไปดีกว่าข่าวไปแล้วกัน ดูบริสุทธิ์หน่อย นี่ท่าแวกปลาไหลท่าแวกปลาไหล เอาโยเอาโยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดพี่บงบอกตะโกนไป7วัดFC ครับ FC ยังโอมนะครับ โอ้โห เจอเจ๊ใหญ่วะ เจอเจ๊ใหญ่ ตายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยรอดเว้ย รอดตรงอีก เราเป็นซามูแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่มันอัปเดตมายังไม่เคยเล่นเลยซามูไรเนี่ย เจอเจ๊ใหญ่ แบกผมด้วยนะครับเจ๊ อย่าปาดิฉันเลย หุยตื่นเต้นว่ะนานๆจะเจอกันที <laughs> มีนักล่าเนี่ยแย่งผมไปนะนักล่าเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน แย่งใครได้อย่าแย่งฮีโร่เพชรบอกแค่นี้แหละ
Nope.
โอเค เรียบร้อยกับดักหรือเปล่า
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
โย่ โย่
บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลยคนมันเกรงใจก็คงต้องเป็นตามเคยหากคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้ว
เออ โย่ ก็ลง
ออก
ขึ้นแล้วก็ลง
เจอแม่งอีกแล้ว ซาวดีๆเก็บไว้ฟังที่บ้านดีกว่ามั้งไอ้ม่วง
แล้วปั้นดีว่าวะไม่เล่นแล้ว
สวัสดีครับเก๋ โอ้เก๋สวยจังเลยครับดิสวัสดีครับเก๋
อยากโดนปาดอ่ะขอเน้นๆนะสีขาวอยากโดนปาดขอเน้นๆเอาเต็มๆเลยอะเอาให้ขาคนละข้างอะไรเงี้ย สีขาวอยากโดนปาด อยากกินซุปฉลามน้ำแดงอะ แต่จริงจังเลยหรือเปล่าวะ ชอบไอ้ม่วงวะ
กองโทรศัพท์กูแดกแม่งกูเดินกับสีมิงอยู่นี่หว่า เออกองกูดีโทรศัพท์กูแดกกูไม่รู้กูเดินกับสีมิงไหมหรือว่าสีมิงไปกล่องกูแล้วค่อยเดินกลับมา โทรศัพท์กูแดกมาก
พูดเลยวะ วิญญาณหรือเปล่าวิญญาณหรือเปล่าโวทรง
ใครบอกว่าอยาก
วิญญาณหรือเปล่า
ใคร
<laughs> ไม่เท่ว่ะผมชอบเพลงว่ะ ผมชอบเพลงว่ะ ไอ้ม่วงไปแล้วมั้งวิญญาณมันจะเล่นเล่นเร็วนะ ผมว่าเจ๊ใหญ่เป็นแน่เลยวะ ปกติเจ๊เขาจะแตกก้อนไงนี่ไม่แตกได้ไงปกติไม่พูดนะ <laughs> โอเค นั่นไงมันจะเล่นยากตรงนี้แหละ กดไลค์ถือ story เจ๊ใหญ่เป็นหรือเปล่าวะ เกมเราจะเล่นง่ายเล่นยากอีกโอดวิญญาณออก ไอฉลามน้ำแดงเป็นอะไรไม่รู้นะ วิญญาณเลยหนึ่งภารกิจวะ ไม่ได้อยู่ห้องนี้แน่นอน พยายามกดโล่นะเจอใครอย่างเงี้ย ระวัง แต่คนพวกนี้เล่นเป็นอยู่น่าจะแบกได้อยู่ ระวังไว้ ระวังไว้ เงียบอย่างวะ เดี๋ยวชนวิญญาณละ แดงไม่ได้เป็นนะ แดงเหลืองไม่ได้เป็นนะ โอ้ยิงผมนะ ยิงผมนะ โอเค สวยแล้วว่ะ ยิงผมนะ อย่านะเฮ้ยมาดูกันใครเก็บศพเปล่า อันตรายอันตราย กูโวไปแล้ว
ไหนเหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยถ้าไม่กด ตักล่าอะไรอะไรอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ผมแน่นอนผมไม่ใช่นักล่าแน่นอนผมบอกแค่นี้ละเหลือง ทำไมไม่จบวะเกมแสดงว่าแตกไปหนึ่งอะดิ แสดงว่าพาลงแตกอะดิ ไอ้ส้มมันมายิงผมนะ อะจริงเลยโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยผมว่าฉลามไม่น่าได้เป็นวะคิดว่าฉลามไม่น่าได้เป็นนะ เอาทับทิมไหมผมว่าทับทิมอะ คิดว่าไง ตอนนี้ผมว่าไม่น่าแพ้นะผมมีบทอยู่มีสแกนด้วยตอนเนี้ย
จะมาเอาออกอ่ะ ผมโหลดข้อมูลอยู่เมื่อกี้นะ
อ้าวเหรอ
อ่ะผมบอกบทแล้วกันผมเป็นซามูไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหลืองก็ไม่ปากกู ผมก็มีสแกนไอ้ขาวก็มีสแกนก็หมายว่าพวกที่พวกไอ้ขาวก็คือฮีโร่เพชรใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮีโร่เพชรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เอาผมว่าทับทิมไปดีกว่าวะ
ผมไม่ได้เป็นอ่ะ
ผมไม่เจอทับทิมเลยอ่ะผมมันต้องโหวตอะตอนนี้ไม่โหวตแพ้แน่
ฮีโร่เพชรเลย เอาว่าพิมพ์ไปไอ้เหลืองคนนี้
ไปแล้วทับทิมไปแล้วมาครับเราจะโดนด่าไหม <laughs> มาผมว่าน่าจะทับทิมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งแหละ โอเค ไปดิ โอเคมีสแกนก็ไอเหลืองเลยอย่างเงี้ย51718โอเคปาดโลเป็นที่เรียบร้อยแก้หน่อยเฮ้ย
เหลือง ได้ปะไอ้เหลืองนี่ขาว ไอ้เหลืองนี่ชื่อ
แต่อันนี้ แม่คอลเซ็นเตอร์โทรมาหากูเฮ้ยคุณมีการไอ้ค้างชำระไอ้บัตรเครดิตด้วยคุณมีการค้างชำระบัตรเครดิตด้วยเว้ยเฮ้ยไปค้างมันตอนไหนวะ
อะไรบัตรเครดิตอะไรอะไรบัตรเครดิตอะไรเอาเรื่องไปแดงเชื่อใจผมเป็นซามูไรตัวจริงเสียงจริงเมื่อกี้ผมแก้ร่างถามว่าทำไมผมไม่แตกใช่ไหมเพราะว่าผมเปิดโล่ไอ้เหลืองปาดโล่ผมเมื่อกี้ เชื่อใจผมแดงเอาเหลืองไปแน่นอนถ้าไม่ใช่เหลืองนะผมให้ หาแล้วมาพ่นใส่หน้าผมได้เลยถ้าไม่ใช่เหลืองอ่ะ โอเคนะแค่นั้นแหละรอๆหน่อย
เลย
ถ้ามันโหวตผมนี่พีคนะ
โคตรเกลียดเลยซามูไรเนี่ย
ถ้าโหวตผมนี่พีคนะเฮ้ยเรียบร้อย โอเคชนะ ซามูไรเจอเจ๊ใหญ่ด้วยแบกเจ๊ใหญ่อะคิดเอา
กะชนะแล้วเนี่ย
ฮีโร่เพชร
นี่แบกเจ๊ใหญ่อะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดซามูไรว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
นึกว่าเจ๊ใหญ่เป็นนะเอาเรื่องซามูอะ
เกลียด อยู่อะ อ้าวผู้ใดว่าฮีโร่เอสยัง
โอเคคนละลายคนละมือ อ๋อเหลืองไอ้เหลืองพาโลงไง ไอ้ส้มยิงไปไง
โคตรเกลียดเลยซามูไรเนี่ยแม่งแบบอื้อหือ
<laughs>
ปัดฮีโร่โลกแม่งแตก
เกือบชนะอยู่แล้ว
เกือบชนะจริง โอเคครับผมซามูไรก็มีประโยชน์นะตอนนี้แหละตอนใกล้ๆจบเกมเนี่ยมีประโยชน์มากเลย จริงมีประโยชน์เลย โอ้เจ๊ใหญ่เป็นไวแจ็คนะจ๊ะ เอาแล้วครับผมก็เป็นไงมั่งนะสำหรับคลิปนี้ซามูโร่ซามูไรตัวใหม่ที่มันเข้ามานานแล้วซึ่งผมก็เล่นไปไม่กี่ตาเองก็วันนี้มาได้โชว์ skill มันแล้วแล้วแถมเราแบกเจ๊ใหญ่ด้วย <laughs> นั่นแหละก็โอเคโอ้เอาเรื่องเหมือนกันนักล่าเนี่ยลองไปเล่นกันได้นะมันมีประโยชน์นะตอนแบบท้ายๆเกมต้นเกมก็มีประโยชน์นะถ้าเราทำภารกิจไวอ่ะข้อดีคือ skill มาไวใช้ง่ายใช้คล่องแต่ ขึ้นอยู่ว่ามันจะปาดเราไหมแถมตอนถ้าเราโดนตะกร้ากินนะผมไม่แน่ใจว่า skill ซามูไรใช้ได้หรือเปล่าแล้วพูดทำไมวะไม่แน่ใจเนี่ยก็นั่นแหละแต่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะน่ายังเป้งเหมือนกันหรือเปล่า โอเคก็เอาไปปกป้องคนที่เรารักได้นะครับผมซามูโร่ซามูไรก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะมันเหมือนกันตึง <laughs> เราก็เดินนู่นนี่นู่นนี่ไปเรื่อยๆเมื่อยก็นอนโอเคไว้เจอกันวัยรุ่น